พอเราเสียพอเราตื่นเต้นสมมุติว่าเคสเนี้ยตื่นเต้นอย่างเงี้ยเราก็จะเหมือนกับเสียปัจจุบันไปอย่างเงี้ย พอเราพยายามจะกลับมาเงี้ยผมจะแบบว่าเป็นพวกตกความคิดอ่ะต้องคิดไปก่อนอะไรเงี้ยให้ได้คำตอบกลับมาแล้วก็พอกลับมาดูที่กายเงี้ย แล้วร่างกายมันเหมือนกับ จะมีอะไรที่เกร็งไปเงี้ยไหลออกนะฮะ
ปั่นป่วน เกิดความปั่นป่วนขึ้นมา
ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อจะแก้ให้มันสบายหรือว่าดูก่อนหรือว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอแค่คิดตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บมันก็ไปต่อคิดต่ออีกละ
นี่ไงเริ่มต้นกลับมาเนี่ย ดูว่าที่เท้า มันวางอยู่สบายไหมนะ มือมันจะรู้สึกเหมือนกับมีอาการไม่ปกติอยู่ แค่ยอมรับตามจริงไป แล้วมันก็จะค่อยๆกลับคืนสู่สภาพปกติให้ดู ทุกครั้งที่เราสำรวจมือสำรวจเท้าเนี่ยมันจะเป็นการเอาสติเข้ามาอยู่กับเนื้อกับตัวโดยอัตโนมัติถึงแม้จะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม เราจะรู้สึกถึงท่านั่งที่เป็นปกติ ถึงแม้ว่ามือไม้มันจะยังไม่ปกตินะ ถึงแม้ว่าใจมันจะยังไม่ปกติแต่มันจะมีความสามารถยอมรับสภาพที่มันกำลังปรากฏได้ แต่เดิมเนี่ยที่มันไม่สามารถจะยอมรับสภาพที่กำลังปรากฏเพราะว่าสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มองพอยต์ออกไหมคือพอยต์จริงๆสำคัญจริงๆคือว่าใจเราอยู่กับอาการที่มันกระวนกระวาย อาการกระวนกระวายนั้นครอบงำจิตใจเราได้ แต่พอเรามาถามมือถามเท้าว่าเนี่ยมันอยู่ท่าไหน ตรงนั้นน่ะมันปรากฏเป็นรูปธรรม ไม่ใช่สิ่งจับต้องไม่ได้เหมือนความกระวนกระวาย เรายอมรับได้เท่าที่มันปรากฏ เป็นมือเป็นเท้าเนี่ยจะมือชื้นอยู่ก็ตาม จะมีอาการ เกร็งที่เท้าอยู่ก็ตาม อาการเหล่านั้นจะปรากฏไปกี่นาทีก็แล้วแต่เราสามารถรู้ได้โดยไม่มีทางผิดจากความจริง ตราบเท่าที่เรายอมรับว่ามันกำลังเป็นอย่างนั้นอยู่ มันถูกเสมอ เพราะมันเป็นมือของเราเป็นเท้าของเรา นี่พอเริ่มเห็นเข้ามาว่าเนี่ยมือเท้าเราเป็นอย่างนี้แล้วใจ ที่ปรากฏในท่านั่งอย่างนี้เนี่ย มันกำลังมีอย่างนี้อยู่เนี่ยนะที่มันกำลัง ของน้องนะ มันเบลอๆสลับกา ว่าเดี๋ยวกลับมารู้ตรงหน้าได้แป๊บหนึ่งแล้วมันก็กลับไปเบลอๆใหม่ เห็นไหมพอตอนนี้มันเหมือนจะชัดแต่ว่าอึดอัดลมหายใจนิดนึง ลมหายใจไม่สบายแล้วถ้าเราพยายามจะลากลมหายใจเดี๋ยวนี้มันก็ยิ่งอึดอัดเข้าไปอีกเพราะมันเหมือนบังคับ ให้ลมหายใจมันสบาย ยิ่งอยากสบายมากขึ้นเท่าไหร่ มันยิ่งเกร็งมากขึ้นเท่านั้นแต่ถ้าเรายอมรับไปเลยรู้ๆไปเลยมันกำลังไม่สบายอยู่มันกำลังรู้สึกฝืนๆอยู่ ไอ้อาการฝืนๆนั้นน่ะแทนที่มันจะครอบงำจิตใจเรา มันกลายเป็นสิ่งที่ถูกเรารู้ สิ่งที่ถูกเราเห็นสิ่งที่ถูกเรายอมรับ ว่าสภาพมันเป็นยังไงอยู่ เนี่ยตอนเนี้ย มันไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่นะ แต่ว่าสติมันอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้นเห็นไหม มันเริ่มเข้ามามอง มันเริ่มเข้ามายอมรับเนี่ยสภาพของใจ มันเริ่มอยู่ในสภาพยอมรับ เมื่อกี้เนี่ยมันไม่รู้จะจับตรงไหน มันไม่รู้จะยอมรับตรงไหน คือจับไม่ถูก แต่ตอนเนี้ยเริ่มเห็นแล้ว ว่าสภาพที่มันแกว่งๆ หน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วเราเริ่มไม่รู้สึกรังเกียจมัน เริ่มไม่ให้คะแนนเป็นลบกับมัน แต่เริ่มที่จะเห็นว่ามันมีอาการแบบนี้เนี่ยตอนนี้เริ่มสบาย ที่สบายไม่ใช่เพราะเราอยากให้มันสบายหรือพยายามให้มันสบาย แต่เพราะเราสามารถยอมรับความวุ่นวายความกวัดแกว่งได้ต่างหาก ตอนที่เรายอมรับ สิ่งที่มันกำลังปรากฏตามที่มันเป็นนะ อย่างน้อยที่สุดถึงไม่เกิดสมาธิไม่เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย มันมีความสบายใจก่อนนะตอนที่เราไม่สามารถยอมรับได้ คือตอนที่ เรา จะรู้สึกกระวนกระวายปั่นป่วนไม่รู้จบ แต่เมื่อไหร่ที่เราสามารถยอมรับได้ นั่นแหละตัวเนี้ยความสบายใจมันปรากฏทันทีและความสบายใจนั่นแหละที่จะทำให้เห็นตามจริง ความสบายใจนั่นแหละคือสติ คือพื้นฐานของสติ อยู่ระหว่างวันเนี่ย บางทีน้องจะชอบแสดงความคิดเห็น นะว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด นึกออกไหมเวลาที่เราอยาก จะเป็นเรื่องการเมืองก็ดีจะเป็นเรื่องไอ้ รอบตัวก็ดีนะ มันจะมีความรู้สึกขึ้นมาแบบหนึ่งว่าเราเนี่ยมีเหตุผลชัดเจน ว่าเนี่ยอย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าถูกอย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าผิด ถ้าเรารู้สึกว่าถูก และเห็นมีหลักฐานว่าถูกจริง โดยการสนับสนุน ของเสียงรอบข้างหรือว่าโดยการสนับสนุนของหลักฐานก็ตาม ในเวลาต่อมาอะไรเงี้ยมันจะมีอัตตาขึ้นมาแบบหนึ่ง ว่าเนี่ยกูถูก แต่เมื่อไหร่รู้สึกว่าผิด มันไม่ใช่ ใจมันจะกระวนกระวายแล้วหาเหตุผลใหม่ ไปสนับสนุนตัวเอง จะพลิกกลับมาให้ถูกให้ได้ เห็นตัวเองในแบบนี้ใช่ไหม คือไม่ได้ว่าดื้อหรืออะไรนะ แต่มันเป็นคนที่ไม่อยากผิด และรู้สึกว่า <laughs> คือตอนที่เรามีเหตุผลชัดเจนน่ะ มันมีอัตตาแบบหนึ่งที่มันใหญ่ๆเราจะรู้สึกว่านี้มันไม่ใช่อย่างอื่นละมันได้แค่ตรงนี้แหละนี่พี่ไม่ได้ระบุเรื่องนะ ว่าเป็นเรื่องไหนนะ เอาเป็นว่า มันรู้สึกอยู่อย่างนี้จริงๆมันชัด และความคิดของเราเนี่ยมันเหมือนกระจ่าง ว่าข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ในหัวเนี่ยมันใช่แล้ว นี่การที่เราจะมาเจริญสติ เอาตัวนี้มาดูก็ได้ เพราะมันชอบมีภาวะอะไรคล้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ พอเกิดความรู้สึกว่าตัวเองอยู่ข้างถูกยืนอยู่ข้างถูก มีเหตุผลที่ถูกต้องชัดเจนแล้ว มันจะมีอัตตาแบบหนึ่ง เป็นตัวตนที่ชัดเจน มีหน้าตามีอะไรครบเลย เหมือนมีมโนภาพ ที่มันปรากฏแบบ ที่เรารู้สึกอยู่อะนะคือเข้าใจที่พี่พูดนะ แต่พอรู้สึกว่ายืนข้างผิด หรือว่าเสียหน้า มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย คือเหมือนกับตัวตนเนี่ย มันไม่ชัด มันไม่มีหน้าไม่มีตา เหมือนกลายเป็นอีกแบบหนึ่ง ที่ เรารู้สึกเหมือนกับ ผู้แพ้ในแบบที่ว่าเรา ยอมไม่ได้รับไม่ได้อาการรับไม่ได้อาการยอมไม่ได้แบบนี้นะถ้าเราดู ให้เห็นนะว่าสภาพทางใจหน้าตามันเป็นแบบนี้มันยู่ยี่ยู่ยี่ไม่ชัดเจน ไม่ คือไม่อยากได้ชื่อเป็นขี้แพ้ไม่อยากได้ชื่อเป็นแบบไอเนี่ยเป็นฝ่ายปราชัยหรืออะไรก็แล้วแต่ ตัวนี้เนี่ยที่ทำให้ความสามารถในการยอมรับตามจริงของเราเนี่ย มันไม่เกิด คือบางครั้งเราจะมีความรู้สึกนะเวลาที่เจริญสติเนี่ย เหมือนกับอยากยอมรับสภาพตรงหน้าให้ได้ แต่มันเหมือนมีเครื่องขวางอะไรบางอย่างซึ่งเราไม่รู้ว่ามันมาจากไหน รู้แต่ว่ามันจิตมันเบี้ยวเบี้ยวบิดบิดบอกไม่ถูกแต่บางวัน บทจะมีสติขึ้นมามันก็เหมือนชัด ซึ่งเราก็บอกไม่ถูกอีกเหมือนกันอธิบายไม่ได้ว่ามันมาจากไหน แต่เนี่ยลองไปสังเกตดูตามที่พี่ว่าเนี่ยเวลาเราจะพูดคุยกับใครคือไม่ใช่ให้เสียจุดยืนไม่ใช่ให้เสียความเชื่อ ในสิ่งที่เราเชื่ออยู่ แต่แค่ให้สังเกตอาการทางใจ เวลาเรายืนอยู่ข้างถูกจิตมันจะเป็นแบบหนึ่ง ตอนยืนอยู่ข้างผิด หรือคิดว่ากำลังจะแพ้กำลังจะเพลี่ยงพล้ำ มโนภาพในตัวเราเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันแปรไปแปรมา พอเริ่มเห็นแบบนี้เขาเรียกว่าเห็นลงไปถึงราก ของความสามารถยอมรับหรือไม่ยอมรับตามจริงเห็นลงไปถึงรากของความสามารถโฟกัสหรือไม่สามารถโฟกัสได้ เนี่ยดูตัวความเข้าใจตรงนี้นะมันเป็นความเข้าใจอีกแบบนะ มันไม่เกิดอัตตาเห็นไหม ทั้งๆที่มันเป็นความเข้าใจที่ชัดเจนนะ เป็นแบบที่เรารู้สึกกระจ่างแบบที่ผ่านๆมาแต่มัน <coughs> ไม่มีไอ้ตัวใหญ่ๆโตขึ้นมา มันมีแต่ความรู้สึกธรรมดาธรรมดา รู้สึกเหมือนกับไอ้ตรงเนี้ยไม่มีอะไร ไม่มีใคร ทั้งผู้แพ้ผู้ชนะ มันเท่าๆกัน มันมาอยู่ตรงกลาง เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะ ทำความเข้าใจภาพรวม ของตัวเองตรงนี้ได้มันจะเห็นกลไกของจิต การทำงานของจิตตัวเองเนี่ยชัดขึ้นชัดขึ้น จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งนะ เรารู้สึกว่าอ๋อคำว่าสติเนี่ย จริงๆไม่มีอะไรเลยแค่ยอมรับ ว่าสภาพที่กำลังปรากฏเป็นตัวเป็นตนของเราอยู่ณปัจจุบันเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง ตอนนี้คือหน้าตาเป็นกลางๆไม่มีผู้ชนะไม่มีผู้แพ้แต่ต่อไปเดี๋ยวออกนอกห้องมันกลับมาอีกแหละ คือไม่มีทางอ่ะที่คนเราจะ เสียความเคยชินไปเพียงด้วยการที่ฟังใคร ครั้งเดียวแต่ถ้าหากเราไปสังเกตตัวเองเรื่อยๆตัวนี้แหละไอ้ผู้แพ้ผู้ชนะนะมันจะเหมือนกับมโนภาพอะไรที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็แฟบลง ไม่มีแก่นสารอะไรเลย ไม่มีผู้ชนะที่แท้จริงไม่มีผู้แพ้ถาวรนะ มีแต่ความเปลี่ยนไป เหมือนลมหายใจเข้าแล้วก็ออก นะเข้าใจนะ